มองในภาพใหญ่ก่อนเพราะว่าซอนต้าเนี่ยเป็นองค์กรระดับสากลนะครับ การทำงานเป็นอย่างไรบ้างครับ
ในแง่ของซอนต้าเนี่ยค่ะเป็นองค์กรที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะเรา
ครับ
ก่อตั้งโดย Marianne de Forest นะที่ Buffalo New York ตั้งมาแล้ว 100 ปี
ครับ
กับอีก 1 ปีแล้วตอนนี้นะคะก็คือตั้งในปี 1919 วัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตผู้หญิงนะคะแล้วก็เด็กผู้หญิงด้วย
ครับ
ในแง่ของการกระทำความรุนแรงเนี่ยซอนต้าได้มีเข้าร่วมกับแคมเปญ Say No to Violence Against Women เนี่ย9 ปีแล้วนะคะเป็นโปรเจกต์ของ UN นะคะ United Nations สหประชาชาติ
ครับ
ที่เรารู้จักหน่วยงานที่ดั้งเดิมเลยของ UN ที่ทำเรื่องนี้นะคือ WHO ก็คือ World Health Organization นะซึ่งดูแลเรื่องสุขภาพ แล้วเรื่องของการกระทำรุนแรงก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งของการดูแลสุขภาพนะ
ครับ
หลังจากนั้นมาเนี่ยก็จะมี UNDP ก็คือ United Nations Development Program ก็เข้ามาดูแลประเทศที่ถือว่ายังไม่พัฒนานะคะแล้วก็มีการกระทำรุนแรงค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะมีการกดขี่มีการเหลื่อมล้ำค่อนข้างเยอะนะแล้วปัจจุบันเจ้าของเรื่องก็คือ UN Women ซึ่งเป็นหน่วยงานใหม่ของ UN ที่เพิ่งตั้งขึ้นมา
UN ครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องที่เกี่ยวกับผู้หญิงโดยเฉพาะนะซอนต้าเองเนี่ย ได้เป็นที่ปรึกษาของ UN มาตลอดระยะเวลาหลายปีแล้วนะคะเราเข้าร่วมในการประชุมทุกปีคือ
ครับ
Commission on Status of Women คือ CSW ซึ่งมีในเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นเดือนของ วันที่ 8 มีนาเป็นวันสตรีสากลนะก็จะมีประชุมอย่างเงี้ยทั่วโลกแล้วก็ คนที่ดูแลเรื่องสิทธิสตรี ดูแลเรื่องการกระทำรุนแรง เพื่อที่จะลดแล้วก็หวังว่าคงจะไม่มีในอนาคตนะคะก็คือจะมาร่วมกันประชุม แล้วก็หารือแลกเปลี่ยนข้อมูล
ครับ
นะซอนต้าเองเนี่ยได้มี การกระทำ แคมเปญต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแล้วนะคะแล้วก็ที่ทางดรสร้อยเพชรซึ่งเป็นผู้อำนวยการเขตปัจจุบันเนี่ยดูแลในประเทศไทยทั้งหมดนะคะก็ตอนนี้กำลังรณรงค์
ครับ
16 Days of Violence Against Women ซึ่งเดี๋ยวเขาคงจะเล่ารายละเอียดให้ฟังว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมถือว่าเป็นไฮไลท์ของปีนะคะแต่จริงๆแล้วซอนต้าเองเนี่ยทำมาตลอดทั้งปีมีโปรแกรมมาตลอดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
awareness ที่ให้ทุกคนได้รับรู้สิทธิของตัวเองว่า ไม่ควรจะถูกกระทำไม่ควรจะนิ่งเฉย มีสิทธิจะลุกขึ้นมาพูดนะคะแล้วก็มีสิทธิทางกฎหมายคุ้มครองอยู่นะคะแล้วก็ ในแง่ของการสอนอาชีพให้พึ่งตัวเองได้ สมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงก็อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนก็ผู้ชายดูแลเลี้ยงดู
ครับ
เพราะฉะนั้นการดูแลเลี้ยงดูก็เลยมากับความเข้าใจที่ว่าตัวเองมีอำนาจตัวเองมีการควบคุมนะหรือเราเรียกว่า power กับ control
ครับ
ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของเรื่องของ violence against women เพราะว่าต้องการมีอำนาจต้องการ control ได้จึงเกิดการกระทำรุนแรงขึ้นนะคะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วเนี่ยก็คือทุกคนก็จะ รู้สิทธิ์ของตัวเอง แล้วก็รู้จักแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ยอมอยู่นิ่งเฉย แล้วก็รู้ว่าจะไปขอความช่วยเหลือได้ที่ไหนยังไงบ้างค่ะ
จากที่ไหน ครับ